จากวันแรกมีคนมาหาคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมแค่ 10 คน แต่วันต่อมากลับมีคนมาหาคุณแม่บุญเรือนกว่า 2,000 คน เพราะมาขอสิ่งนี้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในตอนที่คุณแม่บุญเรือนเดินทางไปภาคใต้ และท่านก็แสดงปาฏิหาริย์ณวัดเกาะหลักนอกจังหวัดประจวบ ด้วยการรักษาหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ซึ่งถูกคุณไสยมนต์ดำ โดยที่ท่านไม่ได้ใช้คาถาอาคมใดๆทั้งสิ้น ใช้แค่ของอธิษฐานของท่านทาที่ข้อมือของหญิงคนนั้น จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้น รับรู้ถึงพลังจิตอภิญญาของคุณแม่บุญเรือน จึงยกโขยงแห่พากันไปหาคุณแม่บุญเรือนเพื่อขอของดีกับท่านเป็นจำนวนกว่า 2,000 คนเลยทีเดียว ซึ่งของดีที่ว่าและของที่คุณแม่บุญเรือนท่านใช้ในการรักษาหญิงที่ถูกคนไสยคนดังกล่าวก็คือ ปูนอธิษฐานของท่านนั่นเอง ท่านยังอธิษฐานปูนไว้ให้ลูกศิษย์ใช้ทาเพื่อรักษาอาการของโรคต่างๆ และเป็นยาสารพัดประโยชน์อีกด้วย ยกตัวอย่างจากบันทึกของคุณเพิ่มช้างสุวัฒน์ที่ป่วยเป็นวัณโรคไอออกมาเป็นโลหิตหลายครั้ง คุณแม่บุญเรือนก็อธิษฐานปูนให้ไปทาบริเวณหน้าอกและคอทำให้หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยไอออกมาเป็นเลือดอีกเลย และสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงขึ้น จากที่มีอาการอ่อนเพลียก็หายเป็นปลิดทิ้ง รวมทั้งบุตรของคุณเพิ่ม ซึ่งประสบอุบัติเหตุรถทับขาหัก เข้าเฝือกได้ไม่นาน กระดูกก็โป อักเสบและบวมมาก พอได้ทาปูนอธิษฐานของคุณแม่ ผ่านไปแค่สัปดาห์เดียวก็กลับมาเดินได้ปกติ และน้องสาวของคุณเพิ่มที่ป่วยเป็นโรคหัวใจรั่ว มีอาการอ่อนเพลียทำอะไรไม่ไหว ก็ทาปูนอธิษฐานของคุณแม่บริเวณอกทุกวันก็หายเป็นปกติในที่สุด นอกจากนั้นในบันทึกของพลเอกยุทธสมบูรณ์ที่มีปัญหาผมร่วงผมแหว่งเป็นวงบนศีรษะกลางกระหม่อม ใช้ยาจากอเมริกาแปลกๆทาตั้งนานก็ไม่หาย แต่พอลองมาใช้ปูนอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือน ปรากฏว่าหายจากอาการผมร่วง แล้วกลับมามีผมขึ้นดกดำเหมือนเดิม อีกทั้งจากบันทึกของคุณประภัยพันธ์แสงกระจ่าง ซึ่งเป็นมะเร็งที่เต้านมข้างซ้าย ก้อนใหญ่ประมาณลูกมะนาว ก็รักษาหายได้ด้วยการทาปูนอธิษฐานของคุณแม่บริเวณหน้าอกและคอ ทาไปเพียง 15 วัน ปรากฏว่าก้อนเนื้อมะเร็งกลับหายไปอย่างไม่เหลือร่องรอย อีกทั้งคุณประภัยพันธ์เป็นคนออกแดดบ่อยทำให้ผิวหน้าแห้งเสียเป็นรอยจุดด่างดำ แต่พอทาปูนของคุณแม่ที่ใบหน้ากลับทำให้จุดรอยด่างดำต่างๆ ลดลง จึงเรียกได้ว่านอกจากปูนอธิษฐานของคุณแม่จะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรงได้แล้ว ยังมีพุทธคุณและสรรพคุณต่างๆ สารพัดประโยชน์อีกด้วย หรือถ้าใครสะดวกก็สามารถเดินทางมาวัดอาวุธวิกสิตารามบางพลัดกรุงเทพมหานคร แล้วมาหยิบปูนอธิษฐานจากศาลาคุณแม่บุญเรือนนำไปใช้ก็ได้เช่นกัน แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกจริงๆ ก็สามารถบูชาพระพุทโธเหนือพรหมรุ่นพระพรหมประทานพรของวัดอาวุธเนื้อปูนเสกซึ่งนอกจากจะผสมมวลสารพระพุทโธน้อยปี 2494 และปี 2511 ของคุณแม่บุญเรือนจากกรุวัดอาวุธแท้ๆ 100%ที่มีมูลค่ามหาศาลแล้ว พระเหนือพรหมเนื้อปูนเสกนี้ก็ยังมีมวลสารเป็นปูนอธิษฐานที่ทันคุณแม่บุญเรือนแท้ๆจากวัดอาวุธอีกด้วย ถ้าใครอยากทำปูนอธิษฐานไว้ใช้เอง ก็เพียงแค่ซื้อปูนใสจากตลาด และนำพระพุทโธเหนือพรหมเนื้อปูนเสกนี้แกว่งๆกับน้ำปูนใสแล้วอธิษฐาน ไม่นานปูนที่ว่าก็จะกลายเป็นปูนอธิษฐานแล้วเรียบร้อย ก็สามารถนำปูนนั้นมาใช้ทาเพื่อรักษาอาการต่างๆ ได้เลย พุทธคุณเต็มเปี่ยมและมวลสารมูลค่าหลักล้านแบบนี้ เชื่อไหมว่าทางวัดอาวุธเปิดให้บูชาแค่เพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น ล่าสุดเนื้อผงพุทธคุณที่จะสร้างไปถึง 9,999 องค์ก็เพิ่งหมดวัดไป เนื้อปูนเสกนี้จะสร้างแค่ 3,999 องค์ ก็คาดว่าจะหมดวัดในไม่ช้า